กล้วยทอด สูตรแป้งกรอบนานทำเองก็อร่อยได้ ส่วนผสมกล้วยทอด กล้วยน้ำว้า 1 หวี วันนี้ใช้ไปแค่ 8 ลูก เพราะว่าลูกใหญ่มาก แป้งทอดกรอบโกกิ 1 ถ้วย กะทิครึ่งถ้วย น้ำเปล่า 1/4 ถ้วย น้ำตาลทราย 1 ถ้วย มะพร้าวขูด 1 ถ้วย งาขาวคั่ว 1 ถ้วย น้ำปูนใส 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำมันสำหรับทอด 2 ถ้วย วิธีทำกล้วยทอด ใส่แป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบลงไปในอ่างใหญ่หน่อย ใส่กะทิลงไป คลุกเคล้าผสมกะทิกับแป้งให้เข้ากันดี ใส่น้ำในอุณหภูมิห้อง แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นจัดน่าจะกรอบกว่า คนๆให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเลยนะจ๊ะ เติมน้ำตาลทรายแล้วคนอีกเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะจ๊ะ เมื่อน้ำตาลทรายกับแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว ใส่มะพร้าวขูดลงไปค่ะ ตามด้วยงาขาวคั่ว คนจนส่วนผสมแป้งข้นเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำปูนใสลงไปด้วยนะคะ จะทำให้กล้วยทอดกรอบได้นานจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี ต่อไปเราจะนำกล้วยน้ำว้าฝานใส่ลงไปในส่วนผสมแป้งแล้วทอดกันค่ะ กล้วยลูกหนึ่งฝาน 3 ชิ้น กล้วยลูกหนึ่งฝาน 3 ชิ้น หรือถ้าใครชอบแบบบางๆก็ฝานเยอะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ตามใจชอบ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใช้ไฟกลางๆ ไปทางร้อนใส่น้ำมันลงไป เอากล้วยชุบแป้งลงทอดเลยนะจ๊ะ เวลาทอดก็อย่าใส่กล้วยให้แน่นมากนะคะ เวลากลับกล้วยทอดจะได้สะดวก พอทอดจนกล้วยเหลืองกรอบได้ที่แล้วตักขึ้นเลยค่ะ พักไว้บนกระดาษอเนกประสงค์ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยทอดหรือกล้วยแขก สูตรนี้ง่ายๆ แต่กรอบมาก พักไว้บนตะแกรงแบบนี้ไม่ต้องปิดฝานะคะ ถ้าเอาไปใส่ภาชนะที่มีฝาปิดจะเป็นไอน้ำ ทำให้กล้วยแขกไม่กรอบนะ สูตรนี้ง่ายสุดๆแล้วนะจ๊ะ อร่อยด้วย ลองไปทำกินกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ